ที่เรายิงระแนงไง
ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะครับ
เออถูกต้อง
สรุปอ่าเหล็กต้องใส่ตัวนี้อีกบ่
ใช่ไหมล่ะ
ใช่
อ่า ใส่ตัวนี้อีกหนึ่งเส้นเหล็กใหญ่ไปเลย แล้วตรงกลางเราอาจจะเอาเหล็กกล่องเล็ก ๆ ใส่ก็ได้ตรงกลางให้มันแข็งมันจะเป็นสามเส้นตรง
เออ
อ
นี้ มาอืย่างนี้แล้วเรา
ม
หรือไอ้ไอ้สองเส้นนะ
ก็จะยิงระแนง
อืม ตามที่ผมคิดเลย
สองเส้นก็ได้เพราะว่าอันเนี้ย
หึ
เราใส่ตัวนี้เหล็กนี่ไงนี่
อ่า
หางเนี่ยนี่เนี่ย
อ่า
ลายมันโผล่ได้เนาะเนี่ย
อืม
ได้แต่
อืมนั่นแหละ
สวย
ครับผมตามนั้นครับ
นี่เราก็เริ่มจากประมาณวัดขึ้นมาสักยี่สิบเซน
อืม
นี่คือช่องเนี่ยอ่ะข้างล่างนี้เรานึกภาพข้างล่างมันเป็นแผ่นปิดทึบ
ทึบ
ข้างบนนี้ก็จะเป็นเส้นระแนงแล้วตัวนี้ก็เป็นปล่อยโล่งเลย
อืม ครับผม
สามารถยื่นจกอะไรได้
สวยมากเลย
แต่ว่ามันก็เข้าไม่ได้
พอไม่ได้
ครับ
เผื่อมันเป็นการให้มันโล่งด้วยอะไรแบบนี้
อื
ใช่
ม
ถ้ามันทึบเกินไปมันจะแบบมันจะมืดมันจะไม่สวย
อ่าฮะ ครับผม
อันนี้คือความคิดพี่นะ ไม่รู้ว่าทำแล้วมันจะเป็นยังไง
ใช่ ตามนั้นแหละ
ฮะ
ตามนั้นครับ
ว่าไงอ่ะ
โอ้พี่เอกคิดได้ดีมาก
ใช่ก็ประมาณนั้น
บางครั้งเราอาจจะคิดผิดก็ได้ ขานก็ได้
อืม
พี่ก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่อง แต่เห็นว่าเป็นไง
ตามนั้นแหละเอา
ก็โอเคนะ โอเค
ฮะ
ถูกต้องเลย
ตามนั้นนะ
ครับผม
ตามพี่เอกพูดเลย
คือตัดเหล็กอีกอีกเหล็กเหล็กนี่บ่เหล็กยาวนี่บ่
อ่านี่เลยเราเหมือนเหมือนเหมือนกันนี่แหละเราก็วัดเองนี่สองอีกสองตัวนี้
อีกตัวหนึ่งเนาะ
ตอนนี้กำลังวางแผนกัน
ก็ข้างบนอีกตัวหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยว
นั่นแหละ
นะครับผม
เราวัดตัวล่างก่อนแล้วกัน
วัดเลยก็ได้ทำเลยก็ได้
อืมพี่เอก เป็นมนุษย์ต่างดาวหรือเปล่านะผมนะ
ทำไมอ่ะ
ฮะ
คิดดี
คิดดี
อืม
อืม
คิดปุ๊บนี่คือแบบ เออรู้เลย
แอดมิน
เหรอ
ใช่
ดูออกเลยบ่
เออสิแอดแอดมินก็จะทำงานเนาะ
ดูออกเลย
ใช่
เดี๋ยวกัปตันก็จะวัดเหล็กเลย
ครับผม
อ่ะตัดเลยเหมือนจะไม่ค่อยจุกันเท่าไหร่เดี๋ยวผมจับให้อ่ะ
ใช่
อันนี้เป็นการเขาเรียกว่าวัดนะครับ
อืมอันนี้คือเข้าวัด
วัดใจ
ใช่
อืมใช่เปล่าตลับเม็ดทำไมหย่อนจังเลย
ถูกไหม
ฮะทำไมมันให้ตรงแต่งอย่างนั้น
ได้ไหม อุ๊ยโดนเนาะ
ตึง ตึงตึงหน่อยได้ไหมเออ
เกิดปัญหาแล้วครับผมตลับเม็ดหย่อนยาน
เอออ่า นั่นแหละ เออ แบบนี้แหละตึงแบบนี้แหละ
อืมเหมือนมันจะเอ็นเอ็นขึ้นนะ
แล้วเอาช่างมัน
ได้ไหม
เอาเลยเท่าไหร่ก็ทำกันละ
อืมสองเมตร อ่าสองเมตรสิบสิบสามจุดสาม
หึ
สองเมตรสิบสามจุดสาม
สิบสองสิบสามอุ้ยเหรอ
โอ้ดีดแรงเนาะ
อืมเอาโอเคครับ FC ก็ฝากไว้ที่นี้นะฮะสวัสดีครับ
ลองดูใหม่อีกทีนึงเพื่อความชัวร์
อืม
ถ้าเราพลิกตัวนี้อาจจะยิงใส่ตัวนี้ได้เลย
ก็
หึ
วัดหลาย ๆ รอบ
ยิงไหน
หลาย ๆ รอบนะครับ
สองเมตร
พลิกแบบไหน
สิบ
สมมติว่าเรายิงอลูซิ่งขึ้นมาใช่ไหม ถึงตรงนี้ แล้วเว้นคนละครึ่งต่อด้วยระแนงไปเลย
จะต่อด้วยระแนงอ่ะ
มันจะได้ไม่ต้องเปลืองเหล็ก
มันมันมัน มันมัน
สองเมตรสิบ
มันไม่สวย
สี่
มันทำได้อยู่แต่มันไม่สวย
สองเมตรสิบสามจุดแปด
อันนี้คือ
สองเมตรสิบสามจุดแปด
เออคือฮอนไปแล้วมันจะวัดขึ้นมาประมาณนี้
สองเมตรสิบสามจุดแปด
ประมาณสักสิบเซน
อันนี้คือจะวัดตัดไม้ใช่ไหม
ตัดเหล็กครับผม
อ๋อตัดเหล็กนะครับผมไม่ใช่ไม้
สองเมตรสิบสามจุดแปดอะ ลองดูมา
ผิดพลาดกันได้คนเรา
ได้
เอาให้ไหมเอาให้มันดูเป็นโครงก่อนสักสักฝั่งหนึ่ง
สองเมตรสิบสามจุดแปดอยู่นี่
โชว์ไปเลยสักฝั่งหนึงเหรอ
อืม ให้มันเห็นแบบว่าเป็นรูปเป็นร่างสักฝั่งหนึ่ง
อื ม จัด
มา เสียงอาจจะดังนิดหน่อยนะฮะ ขออภัยด้วยนะทุกท่าน
ครับ FC ก็อุด
ไป ไปวางนี่
อุดหูไว้รอก่อนนะตอนนี้เพราะว่าเวลาตัดไม้เสียงน่าจะ
ได้
อีกสิบ
แจ๊ดนะครับผมก็ผมจะเข้าไปข้างในก่อน
น้อยยกยกไอ้ตู้เชื่อมเข้าไปข้างในพี่หน่อยเดี๋ยวอีกสิบวินาทีนะครับ ข้างหน้า FC อุดหูแป๊บนึงนะ
ใครอาบน้ำบ้างเนี่ย
FC ลดเสียงลงหน่อย
ฮะ
เดี๋ยวแล้วมักแม่เมื่อกี้อยู่นี่
จามคนอาบน้ำเหรอ
จามคนอาบน้ำปกติเราไม่อาบน้ำไง
ผมก็เลยผมรบกวนหน่อยได้ไหม
ยี่สิบ
ได้เลย
มันโล่งไป
ยกยกปลายเหล็กตรงนั้นขึ้นนิดนึง
สิบห้าเซนเนาะ
อืม ใส่ไอ้สว่านก็ได้
เดียว
ใส่สว่านเนาะ
ตัวตัดแล้วมันจะเฉียง โอเค FC อุดหูนะครับ โอ้ FC กูก็เลย
อืม
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ปลั๊กตรงไหนอ่ะ
น้อยดูปลั๊กตรงนั้นหน่อย
ตรงไหนอ่ะ นี่เหรอ
ลองลองเขย่าตรงนั้นหน่อย
ระวังไฟนะลูก มันแตกนะปลั๊กตรงนั้นนะ
ได้ไหม
ตรงตรงตรงนู้นหรือเปล่า
อ้าวนู่นปลั๊กดำนู่นเฮ้ยข้างในหรือเปล่าดูช่วยหน่อยพี่ก้าว
เดี๋ยวตัวนั้นหรือเปล่านะกับพี่เอกหรือเปล่านะ
เกิดปาฏิหาริย์ปลั๊กไฟไม่ติด
อ๋อไม่ได้เสียบปลั๊กตัวนี้หรือเปล่า เสียบปลั๊กตัวนี้
สงสัย เออต้องถอดปลั๊กตัวนั้นออกพี่เอก
โอ้
ถึงว่าไม่ติดสักที
อันนี้ได้ไอนี่ช่วยไม่ได้เลยเนี่ย
FC อุดหูนะ ใช่ เรียบร้อย
ด้านโน้น
เดี๋ยวลองดูนะ
หม้อมาแล้ว
ยื้อ
อ่า
ปึ๊บปึ๊บ
วางเลย เฮ้ย
เฮ้ย
มันจะ
เอาเอาเข้าเอาเข้ากับน็อตก่อนพ่อ
พลิกไปนิดหน่อยนะ
เอากลมน็อตเข้าไปก่อนดีไหม
เหรียญ
ปึ๊บ
นิดเดียว เดี๋ยวดูภาพลงนิดนึงครับ นิดนึงครับ อีกนิดนึง อีกนิดนึง นิดเดียว นิดเดียว โอเค ใกล้เคียงแล้ว
โกงไหม มันงัดเกินมันโกงอ่ะ
อืมมัน
โกงเหรองั้น
มันโกง
โกง
เกียร์เจียวออกเนาะ
มันโกง มันโกง ไม่สวยเคลียร์ออกเคลียร์ออกดีกว่า
งั้น ถอดออกเจียวออกดีกว่า มันฟิตเกินครับ เดี๋ยวเจียวออกนิดนึง เลียนิดหน่อยครับเลียนิดหน่อย
นี่กัปตันก็ยังตัดอยู่นะครับ
ครับผม เมื่อกี้มันยาวไปนิดหน่อย
อ๋อ
ประมาณสักใบหนึ่งเนาะพี่เอกเนาะ
อืม นั่นแหละ สวยเลย
นาทีเดียวเองไม่ต้องเติมก็ได้นาทีกว่า
ก็คืออุดหูนะครับอุดหู
น้อยไปหรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้น้อยไปหรือเปล่า
น้อยอาจจะน้อยพี่ เขาได้มั้งอาจจะไม่ฟิตขนาดเมื่อกี้
ระวังร้อนนะ
ลองอีกรอบ รอบที่สอง
ลองก่อนโอ้โห
เอาไป
มันจะยังฟิตอยู่หรือเปล่าพี่
รอบนะครับเฮ้ยพอดีเป๊ะ
เอ้ย
ได้นั่นแหละเนาะ
เลย สุดยอดนะครับ
นี่เชื่อมง่าย
บุดวิดบุดวิด
เกือบนะครับผม
จับระดับเลยกินเลย ดูดีหน่อยเมื่อกี้มันโก่งเลยใช่ไหมน้องไอซ์
ใช่เมื่อกี้มันดันออกเยอะ
อือฮึ
ถ้าเราจะให้สวยเราก็เอาสั้นๆมาใส่ตรงกลางอีกสักหน่อย สวยเลย
ใช่ น่าจะลงนิดนึงครับ ลงนิดนึง อีกนิดนึง อีกอีกอีกนิดเดียว โอเค นิดเดียว โอเค
ไปแล้วไป
ได้แล้วนะ
พี่ลองดู
แล้ว ไปแล้ว
สวยเลย
นี่สิเดี๋ยวในคลิปต่อไปผมจะไล่เชื่อมตรงนี้เนาะ
โอเคครับผมคลิปต่อไปก็
นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม
กัปตันจะเชื่อมนะครับ
สวัสดีครับ